สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีช่องไออาร์ตลั่นทุ่งครับผม วันนี้เขามาหากินแบบ เมนู ย่างลวกอาหารทะเลก็มีหอย แล้วก็มี
ปลาหมึก
หมึก แล้วก็มีเนื้อหมูครับผม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มยายซ่าครับผม เราจะมากินแบบลวกง่ายๆเลย ขอบคุณที่ เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งจะไม่ได้พลาดตอนต่อไปของผม ช่วงนี้ผมก็ห่างหายไปครับผม ช่วงนี้ก็ทำงาน ตอนเช้ามีเวลาว่างกลางคืนครับผม เดี๋ยวมาตัดกันเลย อาหารแบบ เพิ่มไขมันไขมันเลย กับหลานสาว เราจะมาเพิ่มไขมันด้วยกันและกินอาหารอร่อยๆอร่อยแซ่บๆเหมือนกันเลย นี่ สุกง่ายๆ เอาต้องลองต้องลอง อยู่ทางบ้านผมกะหมึก โลละ150แล้วก็หอยแครงโลละ140ครับผม อยู่ทางอื่นราคาสูสีกันบ่น้อ คอมเมนต์มานำแหน่เด้อครับผม เดี๋ยวจะมาลอง น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ เผ็ดและเด็ดมาก ถือว่าแซ่บ ย่างก็อร่อยครับ เดี๋ยวผมจะลองลวกเบิ่ง นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผมใจร้อนครับผม <laughs> นี่ดูดูดู กับน้ำจิ้มเยซ่า เป็นไง
แซ่บ
นี่ เยซ่าก่อนเลย ถือว่าสดสดครับผม ปลาหมึกก็สดสุดยอด เราต้องกินผักด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะลอง
เอาไฟเลย
เดี๋ยวผมจะลองนี่หอยหอยหอย นี่ แม่ลวกให้ครับผม แม่ลวกให้ แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ถือว่าอร่อย แต่ว่าเมียลวกสุกจักหน่อย มันต้องแบบแดงๆนี่ ลวกสุกก็ดีท้องจะไม่ได้เสียครับ ช่วงนี้หลานสาวก็ยังบ่เปิดเทอม เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์พออยู่บ่ บ่ฮู้ว่าเรียนหรือเล่นเกมหรือเล่นเฟซก็บ่ฮู้ครับผม
เรียน ครูให้เรียนอยู่ ครูให้ไปงาน
ได้ความรู้หยังแหน่ ฮะ
ความรู้ทุกเรื่อง
แม่นบ่
แม่น
เรียน กับคุณครูกับเรียนออนไลน์ใดดีกว่ากัน
เรียนกับคุณครูสิดีกว่า
นี่ครับผมจากเสียงเด็กๆว่าเรียนคุณครู จะดีกว่า มา จิ้มเลย ผัก
อืม ครับ
ความชุ่มซีฟู้ด เด็ด กินกับผักนี่ เดี๋ยวลอง มากินหอย เรียกว่าหอยย่าง ร้อนร้อนร้อน น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา น้ำจิ้มนี้ได้มาจากแถมกับ หอยแครงกับ
ปลาหมึก
หมึกครับผม ถือว่ามันเฮ็ดแบบแซ่บแซ่บใช้ได้ครับผม อร่อยอร่อย จะอร่อยสุดนี่เราต้องกินกับหมึกอย่างนี้ครับผม มีผักด้วย กับน้ำจิ้มยาซาเลย จัดเลย คำใหญ่ โอ้โห บิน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  ตามจิบ อร่อยเบอร์ ช่วงนี้เขาก็มีประกาศออกมาแล้วเคอร์ฟิวเพิ่มอีก1 เดือนครับผมสู้ๆกันเด้อครับผม อยู่ทางบ้านก็สู้ๆกันครับผม โอไปทำงานโอก็ไม่มีครับ ทุกคนที่เป็นลูกจ้างก็ต้องเข้าใจครับผมช่วงนี้ แย่ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ดีแต่ทางบ้านเราแบบ ลูกบ่ค่อยหลายปลอดภัยครับ บอกเลยว่าปลอดภัยทางนี้ บ่มีโรคบ่มีภัย นี่ จัดต่อ ได้กินแบบนี้คิดฮอดน้องเรนูครับผม เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะ ชวนน้องเรนูมาถ่ายคลิปนำเด้อ ผู้ใดที่เป็น FC แอร์ที่แบบชมแอร์ตั้งแต่แรกๆจะรู้จักน้องเรนูครับผม หลานสาวผมอีกคน ผมจะเฮ็ดเมนูแบบ เมนูให้เด็กๆชอบและผู้ใหญ่ชอบพร้อม บอกเลยว่าหลานชอบบ่
ชอบ
นี่ เนื้อย่างกับจั่งซี้นี่แซ่บคักกับพวกเมนูเส้นครับ กินอันอื่นบ่ค่อยมัก กินเล่นๆอย่างนี้แซ่บหลาย
กินกับข้าวมันจะแซ่บ
คงจะเป็นคือกันทุกคนคันว่ากินเล่นนี่คือแซ่บอย่างเดียว เดี๋ยวต้มอีกผักเรา ผักเรามีผักเรามี ช่วงนี้แบบ บ่มีเวลาถ่ายคลิปดีก็ขอโทษ FC หลายเด้อครับผม ที่ยังรอติดตามและชมคลิปผมทุกคลิป ที่รักและให้โอกาสผม ที่เขามาแบบ ชมคลิปแบบบ่ข้ามโฆษณาขอบใจหลายครับผมดีใจหลายที่ยังบ่ลืมกันที่สนับสนุนช่องเล็กๆของแอร์ลั่นทุ่งครับผม
เน้นผัก
เน้นผักเน้นผัก เราจะมาเน้นผักกันนะผม
ไม่เน้นเนื้อ
กินแล้วเราจะหุ่นดีไปด้วยกัน นี่ มา นี่แหละครับผมเรามาตกหมึกครับผม เอามาอยู่ตกหมึกอยู่ในหม้อครับ น้ำจิ้มราดเลย สด อร่อยครับผม ตามด้วยผักและเนื้อ เนื้อสันคอเราก็นุ่มมาก นุ่มดีครับผม แสบจนแบบน้ำลายแบบน้ำตาแตกมันหอนกินมันหอนมันจะแสบ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มอีกครั้ง นี่ ก็ลวกไม่ต้องลวกแบบสุกมาก เพราะหมึกเราสดอยู่แล้ว เป็นยังมือคือสดครับผมเขาจะไว้เส้นครับผมไม่ได้ใจสด <laughs> สดมากๆ เมนูแซ่บๆเมื่อคืนเรา แต่ถ้าบลวกด่วนนี้มันจะแบบ เนื้อจะหวาน หวานมาก ผักผักผัก กินผักแล้วมีประโยชน์ มา ลองหมึกย่าง หมึกย่างร้านนี้สุกยังเนาะ นี่ นี่คือสุกแล้ว เคลียร์ไฟเคลียร์ไฟ จะต้องขึ้นย่างต่อ ดูดูดู นี่งาบงาบเลย ไฟห้องฮ้อนสะใจดีไฟห้อง นี่ครับผมนี่ถ้าเราต้มโดน มันจะเหลือแค่นี้ ผมเกลือสักลวกสักหน่อย ใส่น้ำจิ้มเยอะสัก นี่ ใส่ให้หมด น้ำจิ้มเยอะสาก็แซ่บเพื่อนเด้อผู้ใดที่แบบ สนใจก็สั่งเพิ่นได้ แซ่บอีหลีครับผมขวดใหญ่ๆ25 บาทเอง คุ้มบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก ผักอะไรก็อร่อยเหมือนกัน สุดยอด อร่อย กับหมึกย่างของเรา น้ำจิ้มซีฟู้ด อ่ะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อร่อยมาก ถ้าผมมีโอกาส ผมก็จะออกไปแบบ ไปเที่ยวไปยังแบบไปทะเลไปตกหมึก กินแบบสดๆน่าจะแซ่บและอร่อยกว่านี้ จะสักครั้งหนึ่งอ่ะ คิดแล้วคิดแล้วไปอยากไปแบบ ถ้าบ่ติดโควิดคงจะมีโอกาสได้ไปแบบ ท่องเที่ยวสถานที่ที่ดีแบบ ฝั่งลาวก็ไปแล้วยังแต่แบบ ทางโซนพัทยา ภาคเหนือ กับภาคใต้ครับผม ยังจะมีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันช่องแอร์ลั่นทุ่ง เราจะได้ไปตะลุยกินเนื้อแซ่บๆทั่วประเทศไทยเลย ผมสัญญาเลย ถ้าโควิดหายครับผม จะไปซิมแบบ บ้าน FC เพื่อแบบแวะไปแซ่กันไปมองหันเลย อร่อยมาก มา ตกหมึกตกหมุก ตกหมึก แล้วก็ตกหมู แล้วก็ตกหอยครับผม จัดหอยกันเลย เรือหมึกเรือหมึก นี่หมึกหมึกหมึก เอาแซ่บๆ ทำใจเป็นเนื้อหมูสันคอแบบ เราบ่ต้องหมักหมากเสียบในตัวอยู่แล้ว ว้าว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 
อ่อน
เอาต้องหวานต้องเทียมสิครับ เดี๋ยว แกะให้ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บมากแซ่บไป เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะขอจบคลิปขาวๆเพียงเท่านี้ จบความแซ่บไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะหาถ่ายคลิปดีๆในพี่น้อง FC ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบ คลิปนี้จะขอจบคลิปข่าวเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย